Sorry ass D J.
ต่อไปมันจะเป็นเรื่องที่สามที่คนมักเข้าใจผิดมากๆเลยพี่คือว่าหลายๆคนเข้าใจว่าการทานเวย์โปรตีนเนี่ยมันทำให้อ้วนหรือส่งผลให้
ทำไมจ๊ะ อืม
ตัวใหญ่ขึ้นอย่างผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะกลัวว่าเรื่องตัวใหญ่มีกล้ามนู่นนี่นั่นทีเนี้ยประเด็นเนี้ย
ก็ใช่ไงที่ฉันถามว่าถ้าแบบ
ว่ามันเป็นยังไงบ้างอะ
มันกินเยอะเกินมันไม่ทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะตัวใหญ่หรือแบบกล้ามขึ้นอะไรอย่างงี้ปะ
อ่า อ๋อคืออย่างผู้หญิงก็คืออยากดูสลิมแต่ไม่ได้อยากดูแบบกล้ามถูกไหม
เออคือฉันฉัน prefer lean ไงฉันไม่ได้อยากจะแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันน่ากลัวแก
ใช่พี่ว่าพี่ว่าภาพอันเนี้ยมันเป็นหรือความความเข้าใจอย่างเงี้ยใช่พี่ก็แบบว่าตั้งแต่พอมานั่นเนี่ยก็มีคนพูด
คนเข้าใจผิดกันเยอะ
เออคนพูดถึงเรื่องนี้เยอะมาก
อือฮึ
คือจะอธิบายยังไงดีอะ
อธิบายง่ายๆพี่ต่อว่าคนคนหนึ่งอ่ะรูปร่างมันมีอยู่เท่านี้เนเนหนักประมาณห้าสิบเนรูปร่างตัวเท่านี้สมมตินะแต่จริงเนหนักสี่สิบสี่พี่จำได้
อ่า
ไม่ไม่อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่พี่ขออธิบายพี่พี่ขออันนี้ขออธิบายยาวๆดีกว่านะอธิบายยาวๆดีกว่า
สมมตินี้เอาตัวเล็กกลมๆอ่าอ่า
ไหนๆเราก็ทำทำเป็นรูปแบบพอดแคสต์กันอย่างนี้เดี๋ยวอธิบายยาว
อ่า
โอเคครับ
ได้ครับบอร์ดแคสต์มันไม่ต้องสดแค่แล้ว
ๆพี่คิดว่าประเด็นแรกประเด็นแรกเนี่ยที่คนเข้าใจผิดกันเนี่ยว่ากินเวย์อ่ะอย่างแรกคือบอกก่อนว่ากินเวย์ไม่อ้วน
อืมอืม
กินเวย์อย่างเดียวเนี่ยไม่อ้วนแน่ <coughs> ทำไมถึงไม่อ้วนเอ๊ะหรือทำทำไมคนถึงคิดว่าว่ากินเวย์แล้วอ้วนเพราะว่าคิดว่ามันมาจากการที่มัน
ไม่รู้จักสูตรนะ
สมัยก่อนเวย์เออมันคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาคนพูดถึงเวย์อ่ะคือเวย์มันมีสองประเภท
อือฮึ
ในในสินค้าที่เป็นเวย์โปรตีนนะหลักๆอ่ะมันมีสองกลุ่มมันมีกลุ่มที่มันเป็นพวก mass gainer หรือ weight gainer เนี่ยหนึ่งกลุ่มละ
หนึ่งกลุ่ม
ที่ที่ที่เขาแบบเอามาขายอันนี้กลุ่มนี้จะเป็นเอามาขายตั้งแต่ตอนตอนแรกๆเลยเข้ามาก่อน
ยุคแรก
กับกลุ่มกับกลุ่มที่มันเป็นเวย์โปรตีนอย่างเดียวเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งมีสองกลุ่มถูกปะแตกต่างกันยังไงแตกต่างกันตรงที่ว่าจริงๆแล้วคือปริมาณเวย์ที่อยู่ในสินค้าสองอันนี้พวกที่
อือฮึ
อืม
เป็น mass gainer หรือ weight gainer เนี่ยคืออย่างอย่างชื่อมันก็บอกอยู่แล้วมันต้องการจะให้เพิ่มน้ำหนักเพิ่มเพิ่มมวลของร่างกายเราถูกปะคราวนี้มันเพิ่มยังไงก็คือ
ๆ
mass gainer weight gainer ส่วนอันนี้แบบโดยทั่วๆไปของตลาดนะมันจะผสมมันจะมีแป้งอยู่ในนั้นเยอะสมมติว่าเรากินที่หนึ่งเนี่ย
แป้งไม่พอ ไขมันอีก
กินที่หนึ่งเนี่ย
กินแล้วก็อ้วนอะดิถ้าอย่างนั้นนะพี่ต่อแป้งเยอะอะ
แป้ง อ่าใช่ไง
อืม
คือคือที่หนึ่งมันจะมีแป้งอยู่ตั้งแต่แบบบางแล้วแต่ยี่ห้อเนี่ยบางยี่ห้อก็ตั้งแต่แบบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นแป้ง
โห
ถึงแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
ซื้อแป้งมากินอะนะ
ห้าสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นแป้งอ่ะคือแป้งล้วนๆอ่ะ
ตาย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 
แป้งสกัดอ่ะ แป้งสกัด
แล้วอีกแล้วแล้วที่เหลือก็จะค่อยค่อยเป็นโปรตีนค่อยเป็นเวย์
น่ากลัวมาก
คืออันเนี้ยคือเพื่อเขาเขาเรียกอะไรคนที่อันนี้คือมันตอบโจทย์สำหรับคนที่เขาต้องการจะตัวใหญ่อะ
อืม
อ๋อเขาอยากตัวใหญ่
คือสินค้ามันทำมาเพื่อเพื่อคนที่ต้องการจะตัวใหญ่เขาก็เลยเขาก็เลยทำมาเป็นอย่างนี้
เพราะกายจริงๆ
อย่างคนที่ผอมแล้วอยากเพิ่มน้ำหนักอันนี้ก็ตอบโจทย์ป่ะถ้าอย่างนั้น
อะไรอย่างนั้นใช่
คืออยากให้แบบแบบมีเนื้อหนังมีอะไรขึ้นอย่างนี้ป่ะ ต้องกิน
แล้วเดี๋ยวมันก็จะลิงก์กับที่ที่โอพูดอะเรื่องเรื่องแบบว่าไซส์ของคนอะไรเมื่อกี้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยไปตรงจุดนั้นก็แล้วกัน
อ๋อ
คราวนี้ในสินค้าที่เป็นที่เป็นเว เวโปรตีนเฉยๆเนี่ย
ไอ
หลักๆแล้วอ่ะคือเปอร์เซ็นต์ในการที่ ที่มีแป้งเนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยกว่าเยอะ อันนี้พูดถึงโดยรวมของตลาดนะ
อ่า
อืมอืม
โดยรวมของตลาดบาง อาจจะมีบางยี่ห้อที่แบบพอนั่นแล้วในส่วนแป้งอาจจะมีประมาณอย่างเก่งก็สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นโปรตีน
คือเวจะสลับกันเลย
เก็ตปะคือปริมาณโปรตีนมันไม่เท่ากันโปรตีนกับแป้งมันจะไม่ไม่เท่ากันมันจะ ดิบกันอยู่อย่างนี้ คราวนี้มันก็กลับมาว่าโอเค ตัวโปรตีนเนี่ย ยิ่งเรากินเวลาเรากินเข้าไปร่างกายเอาไปเก็บไว้ที่กล้ามเนื้อถูกป่ะตามที่เราคุยกันมาเพราะเป็นอาหารกล้ามเนื้อ
อ่าอ่า
ก็กลับมาอีกที่เราคุยกันมาว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันใช้พื้นที่น้อยเพราะมันแน่น
อ่า
เวลามันเอาไปเก็บมันก็เก็บแน่นแน่นแน่นไปแน่นไปขยุกขยุกกันอยู่อยู่แค่เนี้ย
อยู่แค่นั้นอะ
แต่เปรียบเทียบกับแป้งที่แบบว่าพอเวลาเก็บในไขมัน ยิ่งมัน
ก็ทำให้
ของมันจะ
เยอะเกิน
ไขมันพอง
expand ออก
เท่าไหร่มันก็พอง
พอง
เรื่อยๆอย่างนี้ป่ะ
พองพองพองขึ้นเรื่อยๆ
เออมัน expand ไปเรื่อยๆอืม
ถูก แปลว่าอะไรแปลว่าคนที่กินแล้วอ้วนเนี่ยมันอ้วนมาจากแป้งมันไม่อ้วนมาจากจากจากโปรตีนอ่ะ มันก็เลยกลับมาว่าอาเคด้วยด้วยความที่มันมีความสับสับสับสนกันระหว่างประเภทของสินค้าที่เป็นเวย์นะระหว่างพวก mass gainer กับ
อืม
whey protein เนี่ย แล้วก็ตัว mass gainer เนี่ยสมัยก่อนมันดังกว่า ต้องบอกว่าโปรตีนมันเข้ามาในตลาดทีหลัง คนก็เลยติดภาพไอ้เรื่องว่าแบบว่าเนี่ยพวกแบบ
อ๋ออาใช่คนก็เข้าใจผิด
กินแล้วอ้วน
สมัยก่อนพอกลายเป็นต้องการเป็นอาโนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะส่วนมากคนนึงก็กิน mass gainer กันเป็นหลัก
อ่า
คือยิ่งยิ่งแบบอันนี้อันนี้ขอไหนก็ไหนยกตัวอย่างสินค้าของเราอย่างเงี้ยถ้าเกิดตัว whey protein isolate อย่างเงี้ย ตัวตัวที่เป็นรสจืดอะนะ คือประเด็นแรก อ่า ปริมาณไขมันเวลากินต่อครั้งอ่ะคือไม่มีเลยอ่ะ ประเด็นที่สอง กิน carb ปริมาณแป้งมีแค่สองกรัมเอง
สองกรัม
แป้ง
อ่านซูมเข้าไปครับท่านผู้ชมเห็นไหม
อืม
ที่เหลือ
อาใช่
โปรตีน
เนี่ยมันคือ
แป้งน้อยมาก
ที่เหลือมันคือโปรตีนหมดเลย คราวนี้คำถามก็คือถ้าเกิด เรากิน แป้งเข้าไปสองกรัมเนี่ยสองกรัมนี่เม็ดข้าวหนึ่งถึงปะหรือเกินหรือว่าทดยังไงวะไม่รู้เหมือนกันลอง
ข้าวหนึ่งทัพพี
ก็น่าจะนิด
คนดูลอง
กรัมเยอะ
นิดนึงบ้างแบบไม่รู้
คนคนดูลองลองลอง
นิดเดียว
ลองมากูเอาก็แล้วกันว่ากรัมข้าวสองกรัมมันคือแค่ไหนอะ
อืม
ซึ่งกินแค่นั้นอะถามว่ามันจะอ้วนได้ปะ
อืม
ไม่
ง่ายๆเลย
ประเด็น
ไม่น่ามีส่วนให้อ้วนเลย
คือประเด็นประเด็นมันอยู่ประเด็นมันอยู่แค่นั้นแหละว่าคือพอแป้งมันน้อยมันอ้วนไม่ได้อะเพราะมันมันไม่มันไม่กลายไปเป็นไขมันอะ
มันไม่ได้มันไม่ได้ทำให้ปริมาณมันไม่ได้เยอะพอทำให้อ้วนแหละต้องพูดอย่างนี้ก่อนเนาะ
จริงๆมันกลับกันเลยนะมันช่วยอาจจะช่วยทำให้เราควบคุมเป็นตัวที่ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ดีด้วยซ้ำ
ใช่
อืม
ใช่ใช่คือ
isolate นะ isolate นะ ในเวมก็จะมีสามสูตรหลักอีกนะ เดี๋ยวให้พี่ต่ออธิบาย
อ่า
อ่าอ่าอ่าถ้าอ่าถ้าเกิดอย่างถึงตอนเมื่อกี้ที่โอพูดอย่างเงี้ยอย่างคือถามว่าอย่างเว
กำลังมันเลยพี่ต่อ
wheyprotein จริงๆก็จะใช่อย่างที่โอพูดก็คือว่าจะเป็นจะมีสาม สามประเภท แบ่งตามขั้นตอนการการเขาเรียกอะไรอ่ะการผลิต หรือการการ
อืมอืม
การสกัด
การกรองมันเหรอเออการสกัดมันใช่ตามการ
กระบวนการ อืมอืม
กระบวนการสกัด
สกัด
ทางวิทยาศาสตร์
คือจากจากนมจากชีสเนี่ยสกัดมารอบแรกเนี่ยมาเป็น whey protein concentrate ก่อน whey protein concentrate เนี่ยก็คือว่าในตีว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันจะเป็น ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็นโปรตีนที่อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเป็นแป้งกับ fat
อ่า concentrate นะ เห็นไหม
concentrate
พอพออาจจะ concentrate ปุ๊บเอาไปสกัดเพิ่ม มาเป็น whey protein isolate จากแปดสิบ
อืม
แปดสิบยี่สิบเนี่ยจะกลายเป็นเก้าสิบสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นโปรตีนล้วน แล้วก็สิบเปอร์เซ็นต์เป็นแป้งกับ fat ถ้าเกิดเอาจาก
โหแค่สิบเปอร์เซ็นต์เองเนาะมีสองอย่างอืม
isolate เกิดเอา isolate ไปสกัดเพิ่มอีก มันจะกลายเป็น hydrolyze
อืม
อืม
จะเหลือเป็นเก้าสิบห้าต่อห้า
โอ้
ความแตกต่างนอกเหนือจากปริมาณโปรตีน
ดีสุด
กับกับ เขาเรียก proportion ของโปรตีนกับแป้งกับไขมันเนี่ย อีกอันหนึ่งก็คือความเร็วในการที่ร่างกายจะสามารถดูดซึมเข้าไปได้
ๆอ๋อไม่ต้องย่อยไม่ต้องอะไรเยอะแยะดูดได้เลย
ยิ่งสกัด ยิ่ง ยิ่งเพิ่มมันก็จะยิ่งเร็วขึ้น
อืม
คราวนี้อย่างของบริษัทเราอ่ะอย่างอย่างอย่างที่พวกเรารู้กันโปรเฟกเราอ่ะเราเน้นขาย
ใช่มันโมเลกุลเล็กลง
isolate เป็นหลัก เราไม่เราไม่ไปถึงเอ่อ
อืม
hydrolyze
อืม
เหตุผลแรกก็คือว่าราคามันโดดขึ้นไปเยอะ จากการเพิ่มเพิ่ม
เออมันน่าจะแพงเนาะด้วย process อะไรมันอะ
ใช่จากการการเพิ่ม
แพงมาก
ทุกขั้นตอนเพิ่มราคาหมด เราไม่อยากเราคิดว่ามันประโยชน์มันไม่มากพอนะประเด็นแรกคือมันเพิ่มขึ้นแค่ห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าราคามันขึ้นเยอะเยอะ
คือ ในส่วนของ isolate ก็น่าจะเพียงพอมากแล้วนะผมว่า
นะ
เพียง
ใช่ใช่
โอ้ก็จริง
พอแล้ว isolate pure ยิ่งเพียงพอต่อคนอย่างนี้เลย
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราไม่ไปถึง hydrolyze คือว่าพอนั้นแล้วยิ่งสกัดเพิ่มขึ้นอ่ะรสชาติมันจะแย่แบบมันจะมันจะเออค่อนข้างแย่ คือเอาตามตรงเลยมันแย่
เป็นปัญหาในการรับประทานนะครับถ้าเรื่องรสชาติเนี่ยจริง
คนไทยติดรสชาติอร่อยอยู่
ๆเออ
ถามว่า isolate
คนก็ชอบกินของอร่อย
isolate มันจะออกเป็นแนวแบบมันไม่มีรสชาติมากกว่า คือตัว concentrate มันยังมีความเป็นนมอยู่
อ่า
ในระดับหนึ่งแต่พอเป็น isolate ปุ๊บอะมันก็จะเป็นเหมือนเหมือนจืดๆอะ
อ่า
แต่เราสามารถไป
อย่างพวกเราทุกคน
อันนี้นี่
ทำอย่างอื่นได้
อย่างพวกเราทุกคนกินกันก็ก็น่าจะรู้อะ ถูกปะล่ะว่าว่ารสชาติมันเป็นประมาณไหนยังไง
อืม
แต่ว่าผมว่าโอเคนะในส่วนของส่วนที่ผมกินรสช็อกโกแลตผมว่ารู้สึกมันปกติเลยยิ่งแบบ ผสมนมนี่คือแบบหืมสุด
คือใช่ไงเราสามารถไปทำอะไรก็ได้
นี่กินเพียวนี่กินจืดๆเลยแล้วก็ค่อยใส่นู่นใส่นี่ผสมเอาไปอะไรอย่างนั้น
จริงอะยังไม่เคยกินเพียว เป็นคนยังติดรสชาติอยู่นิดหน่อยก็เลยแบบเลือกตัวช็อกโกแลตมาตอบโจทย์ให้มันรู้สึกไม่ทรมานร่างกายเกินไป
เออ
ใช่ ก็ติดความอร่อยก็คือเอา isolate pure ไปทำเป็นนู่นเป็นนี่
อืมใส่คือความจริงมันก็มีตัวที่เป็น
ทำเป็นกาแฟทำเป็นขนมทำเป็นอะไรก็ได้
flavor อยู่แล้วที่มันก็พอมันก็โอเคใช่ไหมกับ
อืมอืม ซึ่ง
เราก็มาแบบ create เมนูเราเองอ่ะ
น้ำตาลมันน้อยมากเลยนะ เท่าที่ดูอ่ะ
คือใช่คือคือสุดท้ายมันก็มันก็กลับมาเรื่องเดิมแหละถามว่า end of the day แล้วเราต้องการเน้นอะไรมากกว่ากัน ถ้าเกิดเราต้องการเน้นประโยชน์ถูกป่ะ
อืม
ต้องการเอาของที่บางทีเราอาจจะไม่จำเป็นเราจะ
ดีๆเข้าร่างกายอืม
เออไม่ต้องการต้องการน้ำตาลน้อยต้องการนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย แนะนำก็ไม่ต้องผสมอะไร
ใช่ก็กินไปเลย
แต่ถ้าเกิดว่าโอเคเราเน้นว่าเราชอบแล้วเราแค่อยากให้โปรตีนเราถึงเฉยๆอ่ะ ก็อยากจะผสมอะไรก็ตามสบาย คือคืออยู่ที่จุดประสงค์มากกว่าว่าว่าเรากินเพื่ออะไรอ่ะ
อืม
อืม
เราต้องเป็นเชฟ เป็นเชฟใส่เชฟหรือใส่แดนเซอร์
เมื่อวานแอบใส่เวย์ลงไปในไอศครีมที่ทำด้วย
ไปปรุงได้
ที่แบบว่า
ยังไงเห็นไหม
เหรอ
ไอ้ปั่นปั่นสตรอเบอรี่ก่อนปั่นสตรอเบอรี่กับนมจืดแล้วก็แล้วพอปั่นเสร็จก็เอามาผสมกับโยเกิร์ตโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่ใช่ป่ะแล้วก็ตักเวย์ใส่นิดนึง
สมูทตี้
<laughs> แล้วก็คนคนเนี่ยแช่อยู่แข็งละ
เฮ้ยแต่นี่คือ
เห็นไหมคุณผู้ชม isolate มันเป็นเหมือนนมอ่ะถ้าเราใช้ไปแทนอย่างอื่นมันก็จะได้ประโยชน์มากกว่านมปกติ
ใช่คือมันมันเออมันก็รสชาติมันก็
ที่
แล้วเรา
ไม่
บ้าน
ทำไอติมยังไงอ่ะเนี่ย
ได้แย่
มีเครื่องมีเครื่องไอติมเลยเหรอ
อ่า ก็ทำเหมือนตีค่ะพี่ต่อใช้เครื่องปั่นอ่ะปั่นสตรอเอาสตรอเบอรี่อ่ะสดอะมาหั่นก่อนหั่นเสร็จแล้วก็ใส่นมสดแต่วันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มปกติจะต้องใส่น้ำตาลเพิ่มถ้าคนชอบกินหวานแต่เนเลือกเอาโยเกิร์ตรสธรรมชาติเอ้ยไม่ใช่รสสตรอเบอรี่ที่มันมีรสหวานอยู่แล้วเนก็เลยเอาน้ำตาลในนั้นแทนเนปั่นสองอันนี้ก่อนแล้วก็เอาโยเกิร์ตกับไอ้อันที่ปั่นแล้วอ่ะมาคนด้วยกันแล้วก็เอาเอาเอาใส่เวนิดนึงตอนปั่นไอ้นี่
ตีเอง แบบโบราณ
แล้วก็เอาสตรอเบอรี่มาวางมาวางแล้วก็แช่แข็ง freeze แค่นั้น มันก็จะเป็นออกแบบซอแบร์นิดนึงแบบใสๆแล้ว
ไฮโซ อ่ะ ไม่อยากเชื่อเลยเนี่ยก่อนก่อนโควิดนี่เราทำอาหารอะไรไม่เป็นแม้แต่อย่างเดียว
ตอนนี้คือ
เป็นเชฟเชฟนี้
ทำทุกอย่างเป็นคืองงมากเปิด
เชฟเชฟ
YouTube ค่ะแล้วก็อากูค่ะทุกคนช่วยได้
แดน แดนไปแล้วเป็นเชฟต่อ
แล้วก็พอไอ้นี่เสร็จก็ออกกำลังกายดูแลตัวเองเนาะจะได้แบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงเนี่ยไม่ป่วยมาเป็นปีแล้วเนี่ย ไม่ป่วยแบบป่วยหนักๆอะนะแบบเออแบบดีอะ
แต่เรื่องออกกำลังกายนี่
ปกติต้องเข้า
ไฮ
สำคัญนะ
โรงพยาบาล
โซ
เรื่องสุขภาพอะ
สักปีละครั้ง ที่แบบเออไม่ค่อยป่วยแล้ว นอกจากท้องเสียนั้นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ไม่เกี่ยวกับร่างกายแข็งแรงไม่แข็งแรง เกี่ยวกับของกิน
ของกิน
ดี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  อยากให้ทุกคนมาออกกำลังกายกัน แล้วก็กินเวย์ด้วยนะคะ
อ่ะแล้วทีนี้อันนี้ อันนี้ใน part มันส่วนของพวก กินแล้วอ้วนแล้วถ้ากินแล้วตัวใหญ่พี่กล้ามเยอะกล้ามใหญ่กับผู้หญิงส่วนใหญ่เขาจะกลัวเรื่องเนี้ย
ใช่ผู้หญิงกลัวแบบเป็นกล้ามๆอ่ะ
ผู้หญิง คือผู้หญิงกินกินแล้วตัวใหญ่เนี่ยอย่างแรกต้องบอกว่ายากมากอะ
แต่ก็
อืม
สำหรับสำหรับผู้
กินมาเป็นมา
พี่สำหรับผมผมก็
หญิงนะ
เป็นแบบหลายเดือน
คิดว่ายากมาก
คือ
จะจะไอ้นี่ก็ไม่ใหญ่นะ
อัน อันนี้โอโอน่าจะอธิบายได้ได้ได้ดีอ่ะ
ใช่พี่โอ
โอจากการอธิบายหน่อยดิ
คือ เอาง่ายๆอะครับเนะ คือ ในรูปแบบของนักกีฬาเองนะ จะ train ให้กล้ามเนื้อใหญ่พองโตอ่ะ เป็นไปได้ยากมากใช้เวลานานมากๆมากๆมากๆเริ่มจากอย่างแรกก่อนเราต้องเข้าใจเรื่องสรีรวิทยาง่ายๆ
อืม
เพศชายเพศหญิงเพศหญิง มีฮอร์โมนที่ทำให้กล้ามเนื้อโตอ่ะยากมากกว่าผู้ชายอยู่แล้วไม่พอนะ
อืม
อยู่แล้วไม่พอนะ รูปร่างของเราแต่ละคนไม่ว่าชายไม่ว่าหญิงมีขนาดอยู่เท่านี้ เราไม่ใช่ลูกโป่งที่ว่าถ้าเกิดเรากินหรือฝึกไม่พอเนี่ยเราไม่มีแก๊สมาอาจที่มันจะพองเร็วขนาดนั้นได้ ถึงจะพองตัวใหญ่ขนาดนั้นคนอ้วนอ่ะต้องใช้เวลานานมากๆๆๆเลย
ก็กินสะสมเนาะกินเยอะๆแบบ
กว่าจะพองขนาดนั้น แล้วที่เราเห็นเป็นกล้ามเป็นเกิ้มผู้หญิงเนี่ยนะแสดงว่าเขาต้อง train หนักมาก train เฉพาะจุดเพราะว่ากล้ามเนื้อคนเรามันมีเกือบเป็นหมื่นกว่ามัด เราจะฝึกให้มันสวยโตขนาดนั้นต้องใช้เวลาเป็นปีสองปี
คือพูดง่ายๆก็คือลำบากอะแหละ มันไม่ได้
ลำบากง่าย
ได้ง่ายๆขนาดนั้น
และพวกนั้นอ่ะมันจะต้องเป็นโปรแกรมที่เป็นเขาเรียกว่า weight training ที่ยกเครื่องเฉพาะจุดมีท่าเฉพาะเล่นเฉพาะไอ้ body weight กับ cardio ที่เราเล่นกันอยู่ในโควิดเนี่ยไม่มีทางทำให้คุณตัวใหญ่แน่นอน confirm
ไม่หรอกคือคืออย่างที่
ฟันธง
พี่เสริมโอหน่อยก็แล้วกันคือคืออันแรกเลยอ่ะ เอ่อไอเรื่องฮอร์โมนที่โอพูดอ่ะมันคือ เทสโทสเตอโรนเนี่ยที่เป็นฮอร์โมนผู้ชาย
อืม
เทสโทสเตอโรนที่ทำให้ให้ตัวกล้ามมันจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะ ทำให้กล้ามเนื้อมันใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้นผู้หญิงเนี่ยไม่มีฮอร์โมนหรือหรือมีหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะอาจจะมีน้อยอ่ะมั้ง
มี
คิดว่าคง
จะไม่
น้อยมาก
มีแต่น้อยแหละอืม
สามารถ เออพอพอมันมีน้อยเนี่ยประเด็นแรกมันก็เลยว่าตัวกล้ามเนื้อของผู้หญิงมันจะไม่ออกมาปูดเหมือนเหมือนของผู้ชายอ่ะหรือมันจะไม่ใหญ่เหมือนของผู้ชาย
อืม
ไม่ว่าเราจะออกเยอะแค่ไหนก็ตามคือแบบว่ามันมันยากอ่ะยากคือออกไร้สาระ
โอ้ยอย่างนี้คนที่เขาแบบบึกบึกเลยจริงๆเขาฉีดด้วยป่ะพี่โอถ้าอย่างนั้นอะ
มีเปอร์เซ็นต์สูง
หรือหรือหมายถึงว่าที่
ที่ใช้คำนี้ก่อน
บ้าง
หรือต้องเทรนนะ
เป็นแบบเลเวลที่แบบไอ้นี่แล้วอะ
เขาต้องกินกินฮอร์โมนกินอะไรเสริม
ถ้าเป็นแบบปกติหมายถึงคนปกติหรือคนที่ออกกำลังกายแบบในในในระดับที่ที่จริงจังหน่อยแต่ว่าไม่ได้แบบถึงขั้นไปประกวดหรือไปแบบอะไรงั้นมันก็ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนั้นอะเนาะ
ไม่มีทางใหญ่
ถ้าถ้าอย่างนั้นอะ
ไม่ก็แล้วก็
ผู้หญิง
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอ่ะที่ที่สำคัญที่ที่จะทำให้ดูดูอย่างนั้นนะนะดูเป็นแบบว่าพวกแบบเพาะกายอย่างเงี้ย มันคือว่ามันต้องลดปริมาณไขมันลงด้วยผู้หญิงอ่ะไขมันเยอะกว่า
อืม
อ๋อ
ผู้ชายเยอะคือเปรียบเทียบผู้หญิงคิดง่ายๆบวกเอ่อสมมติว่าแบบผู้ชาย
สิบป่ะ
ไขมันสิบเอ่อบวกประมาณสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืมน่าจะห่างกันสิบ
สมมติว่าเราสมมติว่าเราผู้หญิงไขมันยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะเท่ากับผู้ชายสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณอย่างเงี้ยเปรียบเทียบจากจากภาพภาพที่เราเห็นนะนะ
อืม
คราวเนี้ยถ้าเกิดว่า
เออแต่เออผู้หญิงมันมีเรื่องสรีระเรื่องของมดลูกเรื่องขอ่งอะไรอย่างนั้นด้วยเนาะจริงจริง
ใช คราวเนี้ยถ้าเกิดว่าจะทำให้มันดูเป็นแบบว่าบึกๆใหญ่ๆเป็นเหมือนแบบพวกประกวดเนี่ยประกวดเพาะกายอย่างเงี้ยมันต้องลดไขมันเพื่อแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อจนมันนั่นว่าให้เห็นกล้ามเนื้อไง
อืม
ยากมากนานมาก
อ๋อ
ดูปูดไม่ปูดเนี่ยมันอยู่ที่ว่าปริมาณกล้ามเนื้อไอ้ปริมาณไขมันที่เรามี
ไขมัน
ถูกป่ะมันเหมือนเราเล่นอย่างตัวเราเองอะอย่างที่เราเล่นท้องอย่างเงี้ยถูกป่ะ
อืม
เราเล่นท้องเราเล่นท้องตัวข้างในท้องเราอะมันก็มีกล้ามอยู่กล้ามแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ
อ่าอ่า
แต่แต่จะเห็นเป็นแท็กชัดๆหรือไม่เห็นเนี่ยมันอยู่ที่ปริมาณไขมันของร่างกายเราละ
อ๋อ
ถ้าเกิดเรา
อยู่ที่เสื้อกันหนาวที่ว่ามันบางขึ้นหรือยัง
อ่าใช่คือข้างในอาจจะแบบ firm มากแต่มันมีไขมันนั่นอยู่มันก็จะไม่มันก็จะเห็นไม่ชัด
แต่ถ้าเน
อืม
เนใส่ขนเป็ดเห็นไหมไม่เห็นเลย แต่ถ้าเนใส่เสื้อเขาเรียกว่า
ใช่
body fit อะเสื้อ dry fit พวกนั้นอะที่มันทำให้อุ่นอะเห็นไหมมันจะบางจะเห็นรูปร่างนั่นคือกล้ามเนื้อ
อ่าอ่า
ลองจอนลองจอนนี้ลองจอน
ง่ายๆเลย ลองจออย่างนั้นอะ
สลิมเลย
นั่นแหละ
ไม่เหมาะกับประเทศไทยอย่างแรงบ้านเราร้อนร้อน
เฮ้ยช่วงนี้อากาศดี
ไปเที่ยวก็ใส่ก็อยู่ข้างใน
ใช่แล้วก็อีกส่วน อีกส่วนหนึ่งมันก็จะเป็นอย่างที่โอพูดเรื่องเรื่องแบบคอนเทนเนอร์อะคือร่างกายเราอะภาชนะปะ
เป็นภาชนะอืม
เป็นภาชนะครับ
เออคือเราถึงแบบคือตัวเรามันมีมีอยู่แค่เนี้ยถ้าเกิดเราไม่ป่องมันก่อนอะหรือเราไม่ขยายมันก่อนเนี่ยอธิบายไงดีอะเอาเนี่ยพวกที่คนที่เขาอยากที่เขาเป็นแบบว่าเพาะกายอยากให้ตัวใหญ่ๆอะ
เขาถึงใช้คำว่าเพาะมันตรงตัวเลยครับพี่ต่อเพาะ
เขา เออเท่าที่พี่เข้าใจหรือที่ที่ที่โอเคยแชร์ให้พี่ฟังอ่ะโอเขาบอกพี่ถูกหรือไม่ถูกนะคือเขาอย่างแรกเขาต้องแบบว่าทำให้ตัวเขาใหญ่ก่อนอะโดยการกินกินเพิ่มน้ำหนักเพิ่มน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปกินพวก
เพาะ กินเยอะมาก
mass gainer ที่ทำเมื่อกี้คุยกันเอาไว้อ่ะ
อ
อืม
ขืยายมันไปก่อนขยายไปเพื่อให้ที่ว่าพอเราออกกำลังกายแล้วสร้างกล้ามเนื้อแล้วมันจะได้มีที่ที่ที่ไปอ่ะนึกออกปะ
ม อ่าเหมือนตัวกล้ามเนื้อมันจะได้
มันมันเหมือน
expand ออกได้เหมือนกันถูกปะ
อ่า ใช่เหมือนตัวนี้กล้ามเนื้ออันนี้อันนี้เป็นแบบร่างกายเราถูกว่าคุมไว้อะเราออกกำลังกายแต่มันก็ติดติดอยู่ตรงเนี้ยมันติดติดติดไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันกว้างขึ้นแล้วมันก็จะไปได้เยอะขึ้นอะ
อืม
เขาเหมือนเหมือนอันง่ายๆอ่ะเหมือนเวลาเนทำไอติมอ่ะ
ประมาณนั้นอะ
ตอนแรกมันเป็นของเหลวถูกไหมแต่มันจะแข็งตัวได้นี่ต้องใส่ตัวเบ้าล่อหล่อมันถูกไหมครับ
อืม อ่าอ่าอ่า
สารอาหารทุกอย่างเนี่ยเบ้าไอติมจะใหญ่ไม่ใหญ่ตัวแท่งไอติมมันอยู่ที่ตัวที่เนะใส่
อ่าใช่ก็คือแม่พิมพ์มันได้เท่าไหร่มันก็เท่านั้นแหละเนาะอืม
ถ้าเนะใส่ ใส่ในชาม ถูกต้อง ถ้าเนะใส่ในภาชนะแบบพี่อย่างเงี้ยไอติมใส่ใหญ่ๆอย่างเงี้ย ไอติมจะเป็นใหญ่มาก
อืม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 
เห็นไหม ไอติมใส่ในแก้วแค่เนี้ย มันก็จะเป็นเล็กๆอยู่เท่านี้
มันก็เท่านั้นอืม
อืม
ง่ายๆเลยมันไม่มีทางไปไกลมากมากกว่านั้น
ใช่แบบพวกเพาะกายที่เขาต้องนั่นกันคือเขาอยากขยายก่อนเสร็จแล้วเขาต้องแบบว่ารีบลด เพื่อเผาไขมันเนี่ย แล้ว
อืม
ลีน
ก็เพิ่มกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็วอ่ะเพื่อให้มันแบบมาทดแทนอ่ะ
ให้มันกลายเป็นใหญ่ๆสวยๆงั้น
อ๋อ
เออมันถึงจะเข้าไปแทนในที่ที่เขาทำให้มันใหญ่ไปแล้วไง เขาขยายร่างกายแล้วก็ไปทดแทน
โอเค เป็นเรื่องยากแหละ เป็นเรื่องยากที่จะ
อันเนี้ย เอออันนี้อันเนี้ยอันนี้อันนี้บอกตามตรงความความรู้น้อยมากถ้าเกิดนั้นไว้เดี๋ยววันหลังเชิญเชิญพี่ที่ที่รู้จักที่ถนัดเรื่องนี้
ผู้รู้ผู้รู้ที่เป็นที่เขาเป็นนักเพาะกายอ่ะมามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหน้าหน้านะ
เออ ใช่
มาอธิบายในพวกเชิงลึกอะไรอย่างนี้
นะพี่ต่อ เพราะคนทั่วไปจะ
เป็นเรื่องยากเนาะ
อืม
ได้เข้าใจถูกด้วย
เรื่องยากมาก มิน่าคนทั่วไปถึงเข้าใจผิดเพราะว่ามันมันก็เป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจด้วยแหละ
ใช่ร่าง
ไม่พี่ว่ามัน
ในแบบ ซับซ้อนอะไรเงี้ย
อย่างอย่างอย่างที่พี่ต่ออธิบายอ่ะคนเข้าใจตีความว่าไอ้ mass gainer ไอ้เวทั้งหมดเนี่ย มันคือสูตรเดียวกันหมด
อืม
เพราะอาจารย์กูอาจารย์กู Google เนี่ยเพิ่งมาดังเมื่อไม่กี่ปีถูกไหมครับที่คนจะมีมือถือที่มันสามารถเข้าระบบง่าย
อืม อืม
เมื่อก่อนจะหา search ข้อมูลต้องไปในคอมโรงเรียนอะไรเมื่อสิบปีที่แล้ว ยุคอโนมันไม่มีคอมพิวเตอร์ที่มันจะแบบทุกคนทุกบ้านจะมีแต่ณปัจจุบันเรา search หาได้ในมือถือเนี่ยคนก็จะรู้แล้วว่าอ๋อนี่นะมันคือสูตรหนึ่ง isolate ก็แบ่งอีกสามนะมันก็อยู่คนละเวลกันนี้นะ กินพวกนี้ก่อนเพื่อเพาะ คนธรรมดากินตรงนี้ก็พอแล้ว isolate ก็พอแล้ว ไม่ต้องถึง hydro ถึงอะไรราคาเหมาะสม หาทานได้ง่ายเพียงสั่งซื้อที่เว็บโปรเฟกคุณก็ได้ isolate มีประโยชน์ไปกินละเห็นนะง่ายๆแค่นี้
ง่ายๆค่ะ
ส่งฟรีถึงบ้าน ง่ายๆเลย เรื่องง่ายๆก็กลายเขาเรียกว่าเรื่องยากๆกลายเป็นเข้าใจได้เพียงแค่ว่า
อืม
คุณคุณใช้คำ search ให้ถูก อ่า
แต่ก็ไม่แปลก
อย่างเช่นเนี่ยเรา
ใช่พี่ว่าส่วนมากที่
ที่ที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเพราะว่ามันยากนั่นแหละไม่ว่านะ
ยาก
อืม
อืมคือ
มันมันยากสับสนความรู้มันไม่เยอะ
คือ คนใช่เข้าใจผิดกันเพราะมันเป็นเหมือนแบบได้ยินได้ยินกันมาโดยที่ยังไม่หาข้อมูลอย่างเงี้ยในในมุมมองพี่อ่ะคือถ้าเกิดลอง
อืม
Google ดูก็จะเข้าใจเข้าใจเพิ่มขึ้นเยอะอะ มันก็มันไม่ค่อยหลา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 ยๆคนยังไม่ยังไม่สนใจที่จะหาพอฟังก็ก็จะเข้าใจในแบบที่เคยได้ยินมา
ง่ายมาก
สรุปก็คือไอ้ตัวเวย์เนี่ยแบบ ถามว่ากินแล้วมันจะทำให้อ้วนไหม คำตอบเลยก็คือมันไม่ทำให้อ้วนตา
อืม
แต่ในในทางกลับกันเนี่ยคือมันอาจจะเป็นตัวช่วยเราในการควบคุมน้ำหนักด้วยซ้ำ
อืม
ประเด็นต่อมาคือว่าไอ้ตัวเรื่องตัวใหญ่
เออจริง
พวกผู้หญิงกลัวว่าถ้าเกิดกินแล้วออกกำลังกายกลัวจะแบบมีกล้ามขึ้นแล้วแบบเดี๋ยวแบบเอ้ยมันจะดูแข็งแรงเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะดูแบบเปิด
บึกเลย
ขวดเองได้ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ใช่ถึงบึกเลย
<chuckles> ไอ้ตรงประเด็นนั้นเนี่ยด้วยอันด้วยความเข้าใจที่ผมมาฟังพี่โตพี่ต่อกับพี่โออธิบาย น่าจะเป็นลักษณะที่ว่าการที่เราจะแบบกล้ามใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยมันมันด้วยการแบบหนึ่งต้องออกกำลังกายหนักมาก
อืม
ถึงอันนี้ไม่รวมถึงประเภทพวก cardio นะพี่อันนี้พวกแบบยก weight เล่น weight นู่นนี่นั่นมันถึงจะขึ้นขนาดนั้น ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็สามารถตอบโจทย์ถามว่าเวทตรงนั้นน่ะมันตอบโจทย์ในการช่วยไหมมันก็ช่วย ถ้าคนที่อยากเขาอยากจะเล่นใหญ่เลย แต่ถ้าในในในทางกลับกัน คนส่วนใหญ่ออกกำลังกายโดยการพวก cardio หรือว่าออกกำลังกายแบบ
Body weight
bodyweight นู่นนี่นั่นอ่ะ คือมันไม่ทำให้มันใหญ่ แต่มันจะทำให้สัดส่วนเรามันกระชับขึ้น
อืม
firm
ซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะเป็นผลทำให้ร่างกายเราเนี่ย
อืม
สัดส่วนกระชับรูปร่างดีขึ้น
ผอมลง firm ตามที่คุณต้องการ
อ่า
ก็ลีนเออ
ถูกป่ะพี่
ตามภาชนะ
ก็ลีนก็หุ่นสวย
อ่า
ใช่
ตามภาชนะที่คุณ
นั่นน่าจะนั่นอันนี้น่าจะเป็นความรู้ที่เราอยากพยายามจะอธิบายทุกคน
บอกต่อ
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยผมคิดว่าในคลิปในคลิปเนี้ยทุกคนน่าจะได้แบบความรู้ไปไม่มากก็น้อยอะในเรื่องที่มันควรจะเป็นแล้วมันถูกต้องเกี่ยวกับ
เออ
การรับประทานหรือว่าความคิดความเข้าใจอะไรต่าง
เลิกเข้าใจผิดซะเถอะครับ
ๆ อ่า
<laughs>
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดงงก็ถามในคอมเมนต์ได้นะ
อ่า <chuckles>
ถ้าเกิดงงกลับไปย้อนดูตั้งแต่แรกครับ
ว่างั้น
กลับไปย้อนดูตั้งแต่ตอน
รู้รู้ตัวว่าเป็นคนอธิบายอะไรไม่ค่อยเข้าใจ
เอ้ยจริงๆมันเป็นมันเป็นอะไรที่มีประโยชน์นะสำหรับผมผมมานั่งฟังเองผมยังรู้สึกว่าเออบางอย่างเราเข้าใจผิด เราวันนี้เราได้แบบเข้าใจในหลายๆมุมมองมากยิ่งขึ้น
ใช่
เออ มันมันคิดว่ามันเป็นเพราะว่าบางอย่างมันมันเหมือนมันมีความแบบวิทยาศาสตร์หรือความแบบเข้าใจยากของเนื้อหาหรือ
อืม
ทุกคน
ซับซ้อนด้วยแหละมันเลยทำให้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเพราะว่า
อืม
เบื่อ
บางทีเวลาเราฟังอะไรหรือเราดูอะไรบางทีเราก็ดูผ่านๆอ่ะเราก็จะจับประเด็นแค่ว่าแบบเอ้ยมันมันมันช่วยได้หลายอย่างไงช่วยทั้งให้กะ
อืม
อ่าตัวกล้ามเนื้อใหญ่หรือว่าเหมือนแบบไอ้นี่ก็ได้ถูกป่ะหรือว่าในขณะเดียวกันที่คนที่อยากลีนก็ช่วยได้เหมือนกันแต่ก็จะมีวิธีการที่มันต่างกันอย่างนี้ถูกไหม
แต่แต่ถ้าพี่คุยกับหลานนะ
มันไม่ได้เกี่ยวว่ากินเออ
ใช่พี่คุยกับหลานนะหลานพี่พูดดีมากเลยอ่ะพี่จริงๆอาจจะเป็นเรื่องที่เราลืมในสมัยมัธยมอ่ะหรือปหกอ่ะที่อาจารย์จะสอนว่าวิทยาศาสตร์คืออะไรเด็กๆวิทยาศาสตร์ก็คือการเรียนรู้ธรรมชาติธรรมชาติของตัวเราก็คือเรื่องสรีรวิทยาเท่านั้นเองเรามักจะลืมเรามักจะลืมศึกษาตัวเองศึกษาว่าร่างกายเรามีความต้องการสารอาหารอะไรกันแน่เราจะต้องเราจะต้องทำยังไงถึงจะได้อันนั้นมาจริงๆมันคือการเข้าใจเรียนรู้ตัวเองกับสิ่ง
อืม
อืม
ที่ตัวเองต้องการจริงๆเรากลับไปมองว่าเอ้ยตามกระแสว่าเอ้ยอดอาหารแล้วมันจะผอมนะชัวร์ไม่คิดถึงผลที่ตามมาว่า ธรรมชาติเราจะลงโทษเรายังไงตัวเราจะลงโทษโยโย่ขนาดไหน
แต่ไอ้ตรงเรื่องที่ว่าแบบอดอาหารนู่นนี่นั่นด้วยความที่ผลลัพธ์มันแบบ ผลลัพธ์ในเชิงที่ว่ามันทำให้ดีต่อใจเนาะต้องพูดอย่างเงี้ยมัน
เห็นเนาะ
อืม
เกิดขึ้นเร็ว
ใช่ใช่
หมายถึงว่ามันเกิดขึ้นเลยอย่างสมมติวันนี้อดอาหารพรุ่งนี้น้ำหนักก็ลงแล้วหรือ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 มันก็เลยมีความฟินหรือความรู้สึกแบบที่ที่ดีไปซึ่งความจริงแล้วมันเป็นวิธีการที่ผิดไงแต่ว่าคนจะติดกับดักตรงที่ว่ามันมันเร็วอ่ะมันเร็วแล้วมันเห็นผลในเชิงที่เขาเขารู้สึกว่าเขา
อืม
happy อะนะมันก็เลยกลายเป็นว่าอย่างนั้นใช่คนก็เลย prefer อย่างนั้นว่ามันง่ายกว่าด้วยมันทำง่ายมันแค่ไม่กินเอง
ณเวลานั้นตอนนั้นใช่ แต่พอระยะยาวปุ๊บ โรคเลิก โรคเลิกตามมาเต็มเลยนะ
ใช่จริงๆจริงๆถ้าเกิดคุยเรื่องแบบ อะไรนะระหว่างอดอาหารกับการแบบสร้างกล้ามเนื้อเนี่ย
ใช่มันลำบากต่างกันเยอะเลยอ่ะ
ยาวเลยอะ
ไม่แต่เนี่ยแบบ
ยาวแล้วแบบเลขเยอะอะ
เขาบอกว่าไปแบบวัดทริคดีๆทริคในการที่เราจะรู้เลยเนี่ยว่าเราเนี่ยลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือเปล่าหนึ่งคือมันมีสามเรื่องหนึ่งคือชั่งน้ำหนัก
เออ
ดูพวก น้ำหนักก่อนตัวเลขสองคือการวัดสัดส่วนของร่างกายเรา
อ่า
และสามสามคือการวัดมวลไขมันซึ่งตรงนี้มันแบบเดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายถ้าเกิดสมมติว่าตามแบบ ฟิตเนสแอปพลิเคชันต่างๆที่พี่โอเคยแบบว่าบอกไว้คลิปที่แล้วอะไรเงี้ยมันมันมันดีขึ้นเยอะ
มีตาชั่งใช่
ตาช่างเสี่ย
นวัตกรรมในปัจจุบันอ่ะ
มี่อะไรฮะโอ้
ใช่
เอออยากได้อยู่เนี่ย
ใช่โอ้ตาชั่ง หลายยี่ห้อเลยครับเดี๋ยวนี้มันวัดวัดค่อนข้างโอเคเลยเทคโนโลยีมันไปไกลแล้วแต่ราคาไม่แพงด้วยนะเหมือนเวย์และโปรเฟกเราพี่ต่อเทคโนโลยีใช้เทคโนโลยีที่ดีไกลแล้ว
แล้วราคาไม่แรง
แต่ราคาไม่แพง
อ่า
โอ้เนี่ยเก่งเนี่ยผูกผูกผูกสินค้าได้ตลอดเวลาจริงๆเลย
มันมีเยอะ นะ
<laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอ้ามันมันเกี่ยวพันกันหมดนะพี่ต่อมันคือเรื่องที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนมักมักหลงลืม
อ่า
มันใกล้ตัวเกินไปอาหารเนี่ยโปรตีนเนี่ยมันใกล้ตัวเกินไปเรากล้ามเนื้อเหล่านี้กล้ามเนื้อมันอยู่ในร่างกายเราใช่ป่ะเราก็มองข้ามเราไม่สนจะคุมอะไรเราไม่ไม่สนเลย
อืม
เราแค่ถึงเวลาปุ๊บกูอยากอาหารกูอยากผอมอย่างเดียวกูอยากผอมในแบบ อยากผอมแค่ตัวเลขอ่ะ ก็อดน้ำไม่กินข้าวกินน้ำแม่งเลยชั่งออกมาอันนี้ไงน้ำหนักลดแล้วแต่พออีกสามสี่วันต่อมาพอเผลอกินเข้าไปขึ้นเร็วเดิมอีกจ้า อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือทางเราก็อยากจะ
ไว้วันไหนเราเรามาคุยลึกๆกันก็ดีเหมือนกันนะ
อืมอืม
ได้พี่
ในเรื่องพวกเนี้ย
อืมเพราะดูถ้ามันดูแบบยาวหรือเยอะขึ้นอันนี้อาจจะต้องแยกออกไป
คนคนต้องมีสักเคสแยก
ใช่ยาว
เพราะว่า detail มันเยอะแล้วดูต้องทำความเข้าใจกันด้วย
ใช่ใช่ สุดท้ายนี้คือเราก็อยากจะแบบ
เดี๋ยวไปลากผู้รู้มาคุยกัน
มานำเสนอสิ่งที่มันถูกต้องแล้วก็อยากคือ
ลบล้างความเชื่อผิดๆนิดนึง
คือเราก็เลือกสิ่งดีๆมาให้ทุกคนอย่างเงี้ยบางทีแบบว่าผลิตภัณฑ์ของเราคือเราคัดสรรมาจาก เป็นเวย์ที่แบบมีโปรตีนสูงแล้วก็มีคุณภาพด้วย ก็คือคิดว่าน่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนที่เป็นห่วงสุขภาพดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้ด้วย
ราคาก็กันเองไม่แพงเหมาะกับยุคนี้มาก
ใช่ คือถ้าคิดต่อแบบตอนหนึ่งหนึ่งหนึ่งเสิร์ฟอะ คือราคามันค่อนข้างถูกนะพี่ เทียบกับการเราแบบไปหาโปรตีนกินเองทั่วไปอ่ะ
อืม ถูกมาก
ถูกถูกใช
ยี่สิบเอาเอาง่ายๆดีกว่าการทานหนึ่งครั้งเราสามสิบสองกรัมใช่ไหมสามสิบสอง
่
อ่าฮะ
กรัมเราได้โปรตีนถึงยี่สิบเก้ากรัมอย่างเงี้ย
ยี่สิบเก้า
ลองไปเปรียบเทียบกับอย่างอื่นอ่ะโอ้โหเฉลี่ยมาเนี่ยต่างกันเยอะถูกกว่าเยอะ
ใช่ ต้องกินอกไก่หรือต้องกินไอ้นี่เนื้อเท่าไหร่ถึงจะได้
ต้องเท่าไหร่
<laughs> โปรตีน
ไม่ได้ถึงถึงจะได้เลยด้วยนะถึงจะได้ใช้ได้เร็วด้วยนะ
ราคาก็แพงด้วยนะเนื้อ
นะแล้วว่าจะย่อยสลายผ่านเยอะ
เออ
ง่ายๆแค่นี้แหละครับ
อืม
งั้น อี พี สามเราก็น่าจะ จบเพียงเท่านี้นะพี่นะ มีใครอยากจะเสริม
อืม
ชั่วโมง
อะไรไหมครับ
อืม
กว่า
โหข้อมูลเยอะมากจน
ไม่มี
ฝากกด
ทุกคน
จนแบบจำไม่หมด
ไลค์กดแชร์
ทุกคนอยู่บ้านระวังตัว
ฝากรอติดตาม
อ่า
เอ อ
Stay safe
สุดท้ายนะครับ สวัสดีปีใหม่อีกรอบนึงครับ ปีใหม่ไทยสงกรานต์ปีนี้ก็งดสาดน้ำนะครับ
ใช
เป็น social distance
่ ไม่
ฝากให้
สั่น
เป็นไร
ทุกคน
ที่นี่
ก็เดี๋ยวพอสถานการณ์หรืออะไรมันดีขึ้นทุกคนก็เดี๋ยวค่อยแบบว่าไอ้นี่กันทีหลังใช่
อืม ไม่เศร้าไม่เศร้าตบบาตบบา
ตอนนี้ก็เหมือน play safe ตัวเองก่อน
ตบ ฮะตบบ่าเลยเหรอ
ตบบ่าปลอบใจ
<laughs> ดูแลตัวเอง
ตบบาปลอบใจ
ให้ดีก่อน
ไม่เศร้านะไม่ได้เล่นสงกรานต์ไม่เศร้านะ
โอเคไม่เป็นไร
โอเค สำหรับ ก็หวังว่าเทป อี พี สามเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนที่แบบได้เข้ามารู้เกี่ยวกับความเข้าใจผิดที่หลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดกัน ส่วนใครที่มีคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้เลย ทางแอดมินเราพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็ไงเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า อี พี สี่ ติดตามว่าเราจะมาพูดประเด็นอะไร
โอเค
เรื่องอะไรที่น่าสนใจอีกรอบนึงนะครับ วันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนเท่านี้นะครับ
โอเค โอเค
สวัสดีคร
บ๊ายบายัค่ะ
บ
ดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับบ๊ายบาย